สวัสดีค่ะ มาพบกับท่านคอนของศูนย์ Full Protection Center กันอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาส่งงานกับเจ้าคันข้างหลังนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner ค่ะ คันนี้เลือกปกป้องดูแลแบบ Full Protection เลย ด้วยฟิล์มใสกันรอยรุ่น Platinum Series ค่ะ ความหนา 210 ไมครอนหนาเหนียวเอาอยู่แน่นอนค่ะ ด้วยอายุการใช้งานที่ 4 ปีเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของเก็บรายละเอียดของตัวงานแล้วนะคะ ฟิล์มเราตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตรงแบบตรงรุ่นแบบนี้ พร้อมติดตั้งด้วยเพียงน้ำเปล่ากับแชมพูนะคะ แล้วก็เก็บไดร้อนประมาณนึงนะ แค่ขอบฟิล์ม ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้เคลมสีรอบคันมานะคะ ก็ทางร้านก็ได้แนะนำตามการใช้งานแล้วก็ให้เหมาะสมกับ สีรถของลูกค้า ลูกค้าเลยเลือกติดเป็นรุ่น Platinum Series ค่ะ อายุการใช้งานอยู่ที่ 4 ปีเนาะ การที่ลูกค้าเคลมสีมานะคะ เราก็จะบอกทั้งข้อดีข้อเสียเพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจก่อนเข้ารับบริการเลย ไม่มีหมกเม็ดกันเลย ถ้าลูกค้าโอเคแล้วก็ลุยกันได้เลย ตอนนี้ผลงานก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ใช้เวลาจอดประมาณ 3-4 วันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูแลทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ ทั้งภายนอกภายในเลยก่อนติดฟิล์มคันนี้แถมเคลือบกาฟิล์มให้ก็ 10H ไปเลยค่ะ ตอนนี้ผลงานใกล้เสร็จแล้วยังไงก็ฝากติดตามผลงานของเจ้าคันนี้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามผลงานของร้านคอนถมทุกๆคันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ